สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปเดียวไม่หมดต้องมาชมต่อค่ะ เพราะว่าหลากหลายมากค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ เขามีการสาธิตทำให้ชมด้วยค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นโคมไฟ จะเห็นว่าไฟอยู่ด้านใน ใส่โชว์เอาไว้จะได้เห็นว่ามันส่อง หรือว่ามันสวยยังไงค่ะ
เจาะลงตรงกลางเบาๆเจาะตรงกลางไม่ต้องทำแรงทำเบาๆ
เขาจะมีการสอน ให้ทำเครื่องปั้นดินเผาด้วยค่ะ ให้ทดสอบทดลองดูค่ะ
เขาเรียนทำหม้อด้วยนะคะ
แล้วก็มี นักท่องเที่ยวด้วยค่ะ เขาอยากจะลอง เขาก็ขึ้นไปลอง แม่เพ็ญก็ยืนดูขำตลก ตลกมาก เขาก็ตลกมากเลยค่ะ
น้ำค่ะ ค่ะ
สนุกนะคะเพื่อนๆ
อ่าขีดสองข้างขึ้นมา จุ่มน้ำลูกสำคัญเลยมือต้องลื่นแต่ว่าห้ามเอาน้ำใส่แป้นเยอะเดี๋ยวมันกระเด็น อันนี้เจาะลง อันนี้ประคองไว้เบาๆนิ้วโป้งเจาะลงตรงกลาง จุ่มน้ำด้วยค่ะจุ่มน้ำด้วย มือต้องเหนือไว้
ส่วนที่เห็นอยู่ด้าน หน้านั้นก็คือ เตาค่ะ เตาสำหรับเผา เวลา ปั้นเสร็จแล้วก็จะไปเผาในเตานี้ค่ะ เป็นโรงงานทำ เสร็จ แล้วก็เผา สีก็จะสวยและอยู่ทนค่ะ โอ้ยน่ารักจังเลย อันนี้เป็นเป็นบอลนะเนี่ย
ใช่
นี่เป็นบอลสี
ก็เอาไปแขวนนะนะคะในสวนใน่ตามต้นไม้อะไรเงี้ย
ใช ใช่ โอ้ยน่ารักน่ารัก
นี่อย่างยาวก็มีคุณเพน
ค่ะ โอ้เนาะเนาะโอ้โอ้เข้าใจเข้าใจ
อันนี้ยาว
อุ้ยสวยมากเลย เออสวยมากเลย เขาเอากะลามาห้อย
หนวดฤาษี
เออสวยสวย โอ้ยน่าไปน่าไปห้อยหน้าบ้านอยู่ มันไม่มีที่นี่เราไม่มีบ้านเนาะ น่าโซเฟียนี่น่าซื้อนะ เออน่าซื้อน่าซื้อมากๆเลย
ใช่เป็นบอล
ใช่มันเป็นบอลเนี่ยเป็นบอลนะนะ ไม้มงคลทั้งนั้นเลย
ใช่
มีชื่อของมันด้วย อันนี้หนวดฤาษี สวย ปลูกง่าย ส่วนด้านนี้จะเป็นโคมไฟค่ะเพื่อนๆสวยสวย เป็นเป็นกระเอ่อกระถางดอกไม้ทำด้วยกะลาแล้วโคมไฟ ก็ทำด้วยกะลาค่ะ โอ้โหสวยมาก อืม ทำเป็นโคมไฟ
อันนี้ก็ติดผนังแล้วก็เอา
สวยสวยสวย ใช
แจ่กันใส่อะเนาะ
ใช่ใช่
ส่วนใหญ่พวกรีสอร์ทอะไรเงี้ยเขาจะรีสอร์ทสปาอะไรเงี้ย
อืมโคมไฟ โอ้มันหนักมากลูก สวยสวยมากเลยประดับสวยมากน่าซื้อน่าซื้อมาก
น่าจริง
ห้าสิบบาทเองนะ
เป็นประดับเออ
ตั้งได้แขวนได้นะครับ ตั้งได้แขวน
อันนี้มันจะเหมือนผักบุ้งเลยไหม ใบเหมือนผักบุ้งเศรษฐีใหม่
ใช่ชื่อนั้นเลย
อ๋อ
ผมทำตัวอย่าง
เศรษฐีใหม่เศรษฐีใหม่เศรษฐีเก่า โอ้โห อะไรมีด้วยเดี๋ยวเหลือต้นหายนะ
ฮะ
ต้นอะไร
แล้วถ้าคุณลูกค้า
มีด้วยเหรอ
ปลูกเนี่ย
สีสวยโอ้โหอันนี้เป็นกอเลยโอ้น่าซื้อมากเลยคุณปูเป้เนี่ย น่าซื้อน่าซื้อมาก นี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้นี่ ต้นนี้นี่โอ้โห
Super Red
หนูไป
อืม
หนูไป
อืม ฉันชอบต้นไม้มากเลย
อืม แต่กระถางเล็กๆนี่ไม่ค่อยได้ปลูกค่ะจุกจิกแบบเนี้ย
ค่ะ เพราะมันเล็กดีมันนี่ไงนี่ไง
สวัสดีครับ
นี่ไงนี่ต้นหนึ่ง
เก่งเป็นข้าราชการครับแต่เก่งเลี้ยงน้องหมาน้องแมวเยอะครับ
เมตตามหานิยม
คุณย่า
ขึ้นเรือหรือ ซื้อน้ำซื้ออะไรดื่มไปดู เครื่องปั้นดินเผาดูต้นไม้แล้วมากราบพระ ขอพร คือหลากหลายมากเลยค่ะเพื่อนๆ รู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลยค่ะที่ ที่เดียวมันหลายอย่างนะคะ
สมบัติ
ได้ค่ะ
ของท้าวสักกะเทวราช
ดูโบสถ์สิคะเพื่อนๆสวยมากเลยค่ะ
ก็จะสำเร็จได้
เราก็
ดังมุ่งหมาย
ผ่านเส้นทางนี้เพื่อที่จะไปกราบ
เราจะให้วิชานี้แก่เจ้า ถ้าเจ้ายินดีจะปฏิบัติตามเรือนแผนของเรา
เจดีย์เอียงนะคะ ไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่น
เมื่อได้ยินความสำเร็จของสรรพสิทธิมนต์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆสวยงามมาก ให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ เห็นแล้ว คือมันมีความสุข สุขค่ะเพื่อนๆสุขแล้วไม่อยากจะไปไหน มันติดสุขหรือเปล่าเนาะ เปล่าค่ะ พูดเล่นค่ะ
ความยิ่งใหญ่ของโลก ใช้เวลาในการบำเพ็ญตบะแบบต่างๆ เป็นผู้มีอำนาจน้อย มีความปรารถนาน้อย แต่ครั้นข้าพเจ้าได้ฝากตัวเป็นศิษย์อยู่ด้วยอย่างใกล้ชิด ก็ได้พบว่า พร้อมกับปฏิบัติ พร้อม เพื่อให้ทุกคนช่วยแก้ไขปัญหา ที่จะเกิดขึ้น หาก
นี่เขาก็จะมาขายข้างนอกนะโอ้สวย เลี่ยมเลยโอ้ก็ไม่ ไม่ถูกนะคะ
เอาอะไรดีครับ
นะคะห้าสิบนะ
ดูกันได้ครับ
สวยมากเลย
สอบถามได้ลดได้นะครับ
นะชมก่อน <laughs> ชมก่อนเพราะว่า
ใช่ครับ ถ่ายรูปกันได้ครับ
นี่จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ รอบหนึ่งค่ะ ลูกขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่นี่ จะเดินรอบตรงนี้ค่ะ เมื่อก่อนนี้ไม่เป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ ตอนที่ยายเพ็ญมา ชมครั้งแรกไม่มีรั้วอย่างนี้ค่ะ มันจะเป็นเจดีย์เปิด แล้วไม่ได้ทำรั้วนี้ค่ะ รั้วนี้ท่านจะสร้างหลังที่ยายเพ็ญมาคราวที่แล้ว จะมองเห็นแม่น้ำถึงฝั่งเลยค่ะ แต่นี่ยายเพ็ญต้องยกกล้องขึ้นค่ะ อันนี้ก็เป็นรอบเจดีย์ ยายเพ็ญถ่าย รอบเจดีย์เอียงให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ เวลากลางคืนมาไฟที่ เจดีย์ก็จะสวยและเห็น เด่นชัดมากเลยค่ะ ขอบคุณที่ลูกหลานได้มากราบไหว้บูชาสักการะบูชาขอบพระคุณ ความโชคดีสวัสดีมีชัยโชคดีมีชัย สวัสดีสวัสดีมีชัย สวัสดีค่ะ แล้วตรงนี้ก็ไม่มีค่ะ เพราะว่าตั้งแต่รายการช่องส่องผีมา ที่นี่เขาก็จะเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยค่ะ เมื่อก่อนนี้ไม่มีอย่างนี้ มันเป็นบันไดเก่าๆขึ้นไป แล้วตรงหินปูนอะไรตรงนี้ก็จะไม่มีไม่มีอะไรเจริญเลยค่ะ เมื่อก่อนนี้ แล้วก็จะเป็นดิน ฝั่งนี้ก็จะเป็นดินหมดเลยค่ะ จะไม่เป็นอย่างนี้ค่ะ